อันดับแรกนะคะก็เลือกรูปโดยที่กดที่ browse นะคะ เลือกรูปที่ต้องการที่จะอัพลงเว็บบอร์ด สมมุติว่าเลือกรูปนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเลือก เอ่อ ขนาดของรูปนะคะ โดยขนาดของรูปที่เหมาะสมก็จะเป็น สามร้อยยี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบ ก็ได้ หรือถ้าให้ภาพชัดหน่อยแบบแต่จะใหญ่นิดนึง ถ้าเกิดใส่รูปเยอะๆ ก็จะอาจจะรกนิดนึง แต่ถ้ารูปน้อยๆ ก็ จะใหญ่ พอให้ดูภาพชัดเจนขึ้นนะคะ ก็เลือกที่ หกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ แล้วก็กดอัปโหลดค่ะ เว็บไซต์ imageshack นะคะ ก็จะ ทำการ resize ภาพ ให้เราเพื่อนำไปขึ้นเว็บบอร์ดได้นะคะ ตอนนี้ก็คือรอการอัปโหลดนิดนึงค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการเลือกลิงก์ที่จะเอามาแปะกับเว็บ Rabbit Cafe นะคะ เอ่อ ให้เลือกตัว Forum Code นะคะ คลิกขวาหนึ่งครั้งนะคะ select all select all แล้ว copy ได้เลยค่ะ อ่า copy เสร็จนะคะ ก็มาที่ตัว เลือก ตัวเว็บบอร์ดนะคะ แล้วก็ paste ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็กด send ค่ะ นะคะ อ่า มาดูกัน ก็จะได้รูปขนาด หกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ ค่ะ นะคะ